ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่นชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มหาย
เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า โหยเงียบว่ะ
เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้น
ไม่พูดเลยเหรอ อ่ะเนี่ยของเธอ
ให้ฉันเฉยเมยได้อย่างไร ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้ความเศร้าเธอหายไป
เธอเรากินขนมด้วยดิ
รู้
ตั้งแต่เธอมาที่เนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะว่าเธอชื่ออะไร บอกเราหน่อยได้ปะ
มือแบ่งให้ใครสักคน
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพา
เราชื่อน้ำนะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เคยช่วยให้ฉันยิ้ม
อืม
ยินดีที่ได้รู้จัก
ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้
พา
ร้องไห้
ตั้งแต่นายมาที่เนี่ยเรามีเรื่องจะอยากถามนายหลายเรื่องเลยนะนายพอจะตอบเราได้ไหม อ้าวไม่ตอบเฉยเลย ทีที ฮัลโหล น้องพาขาได้ยินพี่ไหม พี่มีเรื่องจะถามถามได้หรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหล อ้าวไม่ตอบ
ฮะ เมื่อกี้เรียกเราเหรอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
อืมงั้นเราฟังเพลงต่อนะ
เออเมื่อกี้ไม่มีตอนนี้มีแล้ว
มีอะไรเหรอ
เรามีเรื่องทุกข์ใจนิดหน่อยอ่ะ อืม
มีเรื่องอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นเมน
บ้าเราเป็นผู้หญิงเราไม่ใช่ผู้ชาย
ที่มันคือเปลือกหอยเนี่ย
ไม่มีอะไร
ถ้าไม่มีอะไรก็ยิ้มสิ เรายิ้มแล้วนะ
ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้
ก็ที่เราไม่ยิ้มอ่ะก็เรารอเธอยิ้มก่อนไง
ถ้าเรายิ้มแล้วเธอก็ยิ้มให้เราทุกวันได้เปล่า
ได้สัญญา
สัญญา
แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน